กลุ่มราษฎรยโสธรครับเขาก็ร่วมกันเปิดเวทีปราศัยในกิจกรรมผู้รักในประชาธิปไตย ร่วมกันขับไล่รัฐบาลเผด็จการสืบทอดอำนาจบริเวณอาคารรวมอเนกประสงค์หน้าหอประชุมวิถีอีสานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดยโสธร เพื่อแสดงจุดยืนและแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเพราะว่าไม่มีความชอบธรรมในการบริหารประเทศ ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมครับได้ผลัดเปลี่ยนกันปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาล โดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและสนับสนุนสามข้อเรียกร้องแสดงจุดยืนไม่เอาเผด็จการและต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริง โดยประชาชนมีสิทธิ์เข้าไปร่วมร่างรัฐธรรมนูญพร้อมกับระบุว่าออกมาชุมนุมในครั้งนี้ไม่ได้ชังชาติแต่ไม่พอใจรัฐบาลเผด็จการเท่านั้น ซึ่งตลอดการจัดกิจกรรมก็มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ